อาชีพลิเกมันไม่โกเกหรอกน้อง
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะที่ใกล้จะสูญหายไปจากความทรงจำแต่ก็ยังมีกลุ่มนักแสดงที่ยังมองเห็นศิลปะอันงดงามของลูกพ่อแก่
ใครช่วยอนุรักษ์กันไว้
และได้ฝึกฝนด้วยใจรักพร้อมตั้งปณิธานจะสืบทอดผลงานการแสดงพร้อมให้ความสุขด้านหน้าเวทีขอเพียงเห็นรอยยิ้มของท่านผู้ชม
สาว อย่ามองพวกเรา ต่ำช้า
และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยผู้นำทีมงานพระเอกลูกกำพร้าวิทยาดาวรุ่งที่ได้นำพาชาวคณะนักแสดงคุณภาพพร้อมให้ความสุขสองช่วงเริ่มทุ่มครึ่งชมมินิคอนเสิร์ตต่อด้วยการแสดงลิเกจนถึงห้าทุ่มครึ่ง
ไม่แปรเปลี่ยนผัน ไม่จนน้ำใจ
สนใจงานแสดงติดต่อพระเอกลูกกำพร้าวิทยาดาวรุ่ง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ และ ศูนย์ หก สาม สาม หก สี่ ห้า เจ็ด สี่ สี่
งานผม เป็นลูกพ่อแก่ รักใครรักแท้ ไม่แปรเปลี่ยนผัน ไม่จนน้ำใจ หากรักใคร รักนานถ้าเป็นแฟนสงสาร รักผมให้นาน ได้ไหม ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณมาเนิ่นนานขอฝากเอาไว้ ผลงานสมมาตรฐานสินไทย แต่ชีวิตจริงไม่เคยพลาดพิงใครใครถ้าเป็นแฟนเห็นใจ มีไหมสาวใด เห็นใจ ลิเก